สวัสดีครับ กลับมาพบกับครูบอสและครูอันจากห้องเรียนสาขาบุคคลออทิสติก1/1ครับ
วันนี้นะคะจะพาผู้ปกครองและเด็กๆทำกิจกรรมกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ เรื่องการหนีบ
ครับซึ่งวัสดุอุปกรณ์นะครับก็จะมี แกนกระดาษทิชชู่นะครับ ไม้หนีบ คลิปหนีบกระดาษนะครับ
ให้เด็กๆนะคะ ใช้นิ้วหัวแม่มือแล้วก็นิ้วชี้ บีบตัวหนีบนะคะ แล้วก็หนีบลงไปที่แกนกระดาษทิชชู่ ตัวที่หนึ่งสีแดง มาดูตัวที่สองนะคะ สีเหลือง ตัวที่สามสีเขียว ทีนี้ให้เด็กชายวอสนะคะ แยกสีไม้หนีบ ตัวที่หนึ่งสีอะไร สีแดง ตัวที่สองสี เหลือง ตัวที่สามสีเขียว ยังมีอีกสีอะไรคะ สีแดง สี เหลือง สี เขียว ท่านผู้ปกครองนะคะ สามารถใช้วิธีนี้ในการฝึกแยกสีกับเด็กๆได้นะคะ
ถ้าเด็กๆนะครับสามารถใช้ไม้หนีบหนีบวัตถุได้แล้วนะครับ ให้ท่านผู้ปกครองนะครับ ลองเปลี่ยน วัตถุนะครับเป็นคลิปหนีบกระดาษนะครับ ซึ่งจะมีขนาดเล็กลงนะครับ ครับและขั้นตอนการฝึกโดยการใช้คลิปหนีบกระดาษนะครับ ให้เด็กๆนะครับใช้ นิ้วโป้งและนิ้วชี้นะครับ จับ ตัวคลิปหนีบกระดาษขึ้นมาแบบนี้นะครับ และเสียบลงไป ใน แกนกระดาษทิชชู่นะครับ โดยท่านผู้ปกครอง ก็สามารถฝึกนักเรียนในการนับจำนวนไปด้วยนะครับ อันที่1อันที่2อันที่3อันที่4อันที่5แบบนี้นะครับ
สำหรับกิจกรรมการหนีบวันนี้นะคะ เป็นการฝึกทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็ก และการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือและตา
ท่านผู้ปกครองนะครับ อย่าลืมนำไปฝึกบุตรหลานของท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ